สวัสดีครับพี่ๆนะนะ พานปลา ทุกสายล่าทุกท่านนะครับผมวันนี้ ชั่งนายสายลั่นทุ่งไม่ได้ออกหมายครับผม ไม่ได้เข้าหมายมาหลายวันแล้วครับ เนื่องจากติด ธุระทางบ้าน วันนี้ก็ไม่ได้ออกหมายเช่นเดิมครับผม พานั้นพี่ๆนะๆมา ทำภารกิจครอบครัวกันสักวันครับผม นี่ครับภารกิจของผมครับผม ภารกิจของผมวันนี้ คือการบรรทุกแกลบครับบรรทุกแกลบ บรรทุกแกลบครับ วันนี้ก็มากับตาครับผม แม่บ้านไม่ว่าง แม่บ้านทำธุระยังไม่เสร็จครับผมเอา มาครับไปลุยกันเลยครับผม
มันเลยสนิทเนาะ
อืม
เดินที่
<laughs> โอเคครับนะ ขอปิดท้ายก่อนนะครับผม ขอปิดท้ายแป๊บนึงครับ บนแล้วครับอยู่ต้นแล้ว เดี๋ยวตาปิดท้ายก่อน ปิดท้ายก่อนครับผม โอเคครับขอปิดท้ายก่อนนะครับผม โอเคครับนะตอนนี้ก็ปิดท้ายเสร็จแล้วครับผม ปิดท้ายเสร็จแล้วครับก็ประมาณนี้ครับปิดท้าย รถบรรทุกแบบ ครับ เสร็จแล้วครับลุยกันต่อครับผม นะครับลุยกันต่อครับ
เสีย พลางใช้ไม้พายดันขอนไม้นั้นไปให้พ้นทาง แต่ทว่าเพียงไม่นาน มันก็ลอยกลับเข้ามาขนาบกับแม่อีกครั้ง แน่ ยังมีหน้ามาติ่งอีกปะโถเอ้ย ไปไป คนเขากำลังรีบเว้ยเฮ้ย ตชด.บ่นพึมพำไม่นานนัก เขาก็ใช้ไม้ไผ่ท่อนเดิมดันขอนไม้สีน้ำตาลเข้มให้ออกไปให้พ้นทาง และแล้วในพริบตาเดียวขอนไม้นั้น ก็กลับลากไม้ไผ่ในมือของหมวดปานลงไปในน้ำจนมันแทบจะหลุด ซึ่งนั่นก็ทำให้ร่างของผู้หมวดพลันเซถลาเกือบล้มลงไป แต่เคราะห์ยังดีที่หมอช้างคว้าเอวเขาไว้ได้ทัน และสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิด ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาจนต้องร้องอุทานออกมาเสียงหลง เฮ้ย ไอ้เข้นี่หว่า เสียงดังตึม เสียงปืนแผดลั่นเมื่อเจ้าสัตว์ดึกดำบรรพ์โผล่พ้นน้ำขึ้นมาอ้าปากเตรียมจะงับขานายพราน ชายทั้งสามหน้า และบางสิ่งบางอย่าง นั่นเพราะว่าพวกเขา กำลังเดินออกมาห่างจากจุดหมายไกลพอสมควรแล้ว โอ้ยหมวด เอ็งอย่ามาปากดีสิวะ จะไปสงสาร ชาย นะ นี่ก็แปลว่า ที่นำทางพวกเราอย่างนั้นหรือ หมอชา เขาเห็นข้าว ที่มาของเสียง
พักก่อนตา โอเคครับนะ เหนื่อยแล้วครับผมพักก่อน ต้องขอโทษจริงๆครับ
เข้าไม่ได้
อาจจะมีเสียงหายใจแรงไปหน่อย
หมดป่า
โอ้ เหนื่อยครับเหนื่อย แดดไม่ออกแต่ก็เหนื่อยครับผม
คอยก็พลันปรากฏออกมาจากก่อหญ้าสูงและระยะเอื้อมประชิดตัว เฮ้ย เสียงดังตึ้ม มือของพราน แผกเราที่ระทมทนตัว
ทางใต้ลงไป
ยาว
ทางหลาก็ นั่นลงไปทางเขา
อืม
เออห้วยนั่นมีปลา
ครับ
แต่นี่ผม
ป่าของยาวก็ไม่ควร
สำนีก็เมื่อยเลย ขนาดบ่มีแดดเด้เนี่ย ส่วนมีแดดสิบ่นั่งอ้าปากหวอบ่ เปิดโบเลย เหนื่อยครับนะเหนื่อย โอ้ เหนื่อยสุดยอดเลยครับเหนื่อย มารับลมเย็นๆครับดูข้าวไปด้วยครับผม ข้าวแถวอำเภอสำโรงทาบครับนี่ สวยครับ ตั้งท้องด้วยนะตั้งท้องแล้ว แถวนี้น้ำเขาเยอะครับแถวบ้านยังไม่เพิ่งจะมีน้ำมา ข้าวเขาสวยครับ ข้าวสวยมากๆเลยครับผม น้ำเขามีก่อนตั้งแต่ข้าวยังเล็กเขายังมีน้ำมีได้ใส่ปุ๋ย แถวบ้านน้ำไม่มี น้ำเพิ่งมาได้อาทิตย์เพิ่งจะได้อาทิตย์หนึ่งครับผม โอเคครับ ขอนั่งพักแป๊บหนึ่งครับผม ไปครับนะลุยกันต่อครับผม
มันสร้างความประหลาดใจให้กับ
ใกล้แล้วครับใกล้จะความสำเร็จใกล้จะมาถึงแล้วครับ
ขาย
จะเดินเมื่อ
ใกล้จะได้เมือแล้วครับ อะไรคือเมือ
ฟังอย่างไร ก็เหมือนเสียงของคนชรา
ขึ้นสูงเลยครับผมเหนื่อยแล้ว ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยครับ ผมกินก็กินไม่ได้ครับผมกินแล้วมัน กินอิ่มเข้าไปแล้วมันโรคขี้เกียจมันถามหาครับ เอาทั้งหมด โอเค โอเคครับแล้วขอ ทำงานกันนะครับผม โอเคครับนะ อันนี้ก็เต็มแล้วครับผม พร้อมที่ออกจะเดินทางไปส่งแล้วครับก็ประมาณนี้แล้วครับผม นี่ครับ โอเคครับผมไปส่งกันเลยครับผมไป ครับนั่นนะตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วครับผม พร้อมที่จะลงแล้วครับ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ นี่สมาชิกครับ รถสมาชิก โอเคนะครับเดี๋ยวขอลงของก่อนนะครับผม วันนี้ใช้แรงงานคนแก่ครับ ใช้แรงงานคนแก่ลงครับผม <laughs> วัยรุ่นไม่มาครับ ใช้คนแก่ลงฮะ กินแรงคนแก่ครับกินแรงคนแก่ โอเคครับผมพอประมาณครับ เดี๋ยว คนแก่เขาไม่กลับบ้านด้วย โอเคครับโอเคครับลงเสร็จแล้วครับผม วันนี้ภารกิจ ของเราก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วครับเดินทางกลับบ้านกันครับผม เดินทางกันกลับบ้านกันครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ